بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا المصطفى ورسولنا المجتبى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในโปรแกรมอบรมผู้ปกครองและเด็กกำพร้าในตอนที่ 23 โดยการนำตำราที่มีชื่อว่าอิตฮาฟุนกิรอมบิชัรฮิกิตาบินจามิอฟินอัคลากวัลอาดาบมินบุลูกินมารอม ก็หนังสือตำราเล่มนี้เป็นหนังสือตำราหนึ่งที่บรรดานักวิชาการนั้นได้รวบรวม หลักฐานที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่เกี่ยวข้องกับจรรยามารยาท โดยหนังสือตำราเล่มนี้เป็นหนังสือตำราที่ท่านเชคซอเลห์บินฟาวซานบินอับดุลลาห์อัลฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮ์เป็นผู้อธิบาย และหนังสือตำราเล่มนี้เป็นหนังสือตำราต้นฉบับที่มีชื่อว่าบุลูกุลมารอมของท่านเชคอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีรอฮิมะฮุลลอฮ์เป็นหนังสือตำราที่รวบรวมหลักฐานจากท่านนบีตลอดจนในเรื่องของบทบัญญัติต่างๆแต่ท่านอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีท่านได้รวบรวมในหมวดหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของจรรยามารยาทวันนี้เราจะมา พูดถึงในเรื่องส่งเสริมให้กระทำความดี หะดีษบทนี้เป็นหะดีษในลำดับที่9รายงานจากท่านญาบิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กุลลุมะรูฟินศอดะกะฮ์ อัครญะฮูอัลบุคอรี หะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่บรรดานักวิชาการได้ ตั้งหัวข้อนั่นก็คืออัตตรกีฟีบัสลินมะรูฟ การเสียสละหรือส่งเสริมให้กระทำความดี เรามาดูความหมาย ในหะดีษบทนี้หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน รายงานจากท่านญาบิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่าและรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าวว่ากุลลุมะรูฟินทุกความดีงามนั้นถือเป็นผลานิสงส์ บันทึกโดยอิหม่ามอัลบุคอรีท่านอิหม่ามอัลบุคอรี อยู่ในหนังสือตำราของท่านที่มีชื่อว่ากิตาบุลอาดับ และรหัสหะดีษ 421 หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เป็นหะดีษที่มีสายรายงานคล้ายคลึงกันที่บันทึกโดยท่านอัตตบรอนีในหนังสืออันกะบีร เล่มที่10หน้าที่110และท่านอิบนุอาดี ได้บันทึกในหนังสือของท่านอันกามินเล่มที่5หน้าที่120และใน หนังสืออันฮินยะห์ของท่านอาบูนุอิมเล่มที่2เล่มที่3หน้าที่49รายงานจากหะดีษของท่านอับดุลลาห์บินมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่าอันนันนบียศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ากุลลุมะรูฟินซอนะตะฮูอิลากอนียินเอาฟะกีรินฟะฮุวะซอดะกะฮ์ ทุกความดีงาม เมื่อท่านได้กระทำมันแล้ว ไม่ว่าท่านจะมอบให้กับคนดีๆมอบให้กับ คนที่มีฐานะหรือคนที่เป็นอะไร คนยากจนถือเป็นพลานิสงส์ถือเป็นการบริจาคทานอย่างหนึ่ง หะดีษบทนี้บันทึก ในหนังสือซินซิลาตุนอะฮะดีษอัศศอฮีฮะห์เล่มที่5หน้าที่68อยู่ในสถานะซอฮีฮ์รหัสหะดีษ4020พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำว่ากุลลุมะรูฟินซอดะกะฮ์ เป็นคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เป็นประโยคที่สั้น แต่แฝงไปด้วย ในเรื่องของหลักการศาสนานั่นก็คือความดีนั้น ถูกตอบแทนด้วยกับผลบุญนั่นเอง ทุกความดีงาม เป็นผลานิสงส์วัลมะรูฟ ลองมาดูความหมายคำว่าอัลมะรูฟดิดดุนมุงกัรคำว่ามะรูฟมาจากอารอฟา สิ่งที่ถูกรู้กันสิ่งที่มนุษย์ นั้นรู้กันว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดี คำว่ามะรูฟตรงข้ามความหมายคำว่ามุงกัด คำว่ามุงกัดก็คือสิ่งที่ เมื่อใครกระทำแล้วบุคคลนั้นจะถูกห้ามปรามนั่นเอง คำว่ามุงกัด มาจากคำว่าอัลการอ อิงการุน แล้วก็มุนกัดคำว่ามุนกัด ก็คือสิ่งที่ถูกห้ามปราม นั่นคือความหมายรากศัพท์ภาษาอาหรับเดิมๆส่วนคำว่ามะรูฟสิ่งที่ถูกรู้กันสิ่งที่ทุกคนนั้นรู้กัน มีความหมายตรงข้ามกับสิ่งที่กระทำไปแล้วสิ่งเหล่านั้นจะถูกห้ามปราม วัลมะรูฟยะกูนุบินมาน เรามาดูความหมาย ของการทำความดีอยู่ในด้านใดบ้างการทำความดีท่านเชคซอและบินฟาวซานท่านได้กล่าวว่าการทำความดีนั้น ไม่ได้จำกัดอยู่ที่ทรัพย์สินอย่างเดียว บางครั้งอาจจะเป็นทรัพย์สินบ้างบางครั้งอาจจะเป็นตำแหน่งฐานะวายากูนูบินกะลามิตตัยยิบบางครั้งอาจจะเป็นในเรื่องของการพูดดีต่อผู้อื่นกุลลุชัยอินฟีฮิอิห์ซานุนอิลัลมุสลิมฟะฮุวะมะรูฟ ดังนั้นกฎเกณฑ์ของบรรดานักวิชาการได้กล่าวว่าทุกสิ่งที่เป็นการประพฤติปฏิบัติดีแก่ผู้อื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปฏิบัติดีต่อมุสลิมด้วยการถือเป็น ความดีงาม ถือเป็นสิ่งที่ถูกรู้กันว่าสิ่งเหล่านั้นคือความดี ซาวาอันกานะบินกาลไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำมุซาอะดะตุนมุฮตาจการช่วยเหลือคนยากไร้คนยากจน สิ่งเหล่านี้คือความดีวะซาดาดุฮาจาตินมุฮตาจีนมะรูฟบินมาน หรือการใช้จ่าย หรือการเสียค่าใช้จ่ายให้แก่คนที่ยากไร้คนที่ขัดสนสิ่งเหล่านี้ คือความดีงามที่ต้องเสียสละด้วยกับทรัพย์สินวะกะซาลิกะมินันมะรูฟ และอีกหลายๆอย่าง ที่เป็นความดีงามเช่นความดีงามที่มาจากการใช้ ตำแหน่งของตัวเอง ใช้ความสามารถของตัวเองใช้ความน่าเชื่อถือในสังคมวะฮียันวะซาตะหรือการใช้สื่อกลางนั่นเองฟีตะฮซีลินฮาวาอิจิลินนัสเพื่อที่จะให้มนุษย์นั้นได้รับผลประโยชน์ หรือความจำเป็นที่มนุษย์นั้นต้องใช้ชีวิตอยู่ตลอดเวลา มนุษย์จะต้องมีชีวิต และมนุษย์จะต้องอะไร จะต้องทะเยอทะยานเพื่อที่จะมีชีวิตต่อ หลังจากนั้นเขาจะต้องไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในช่วงที่เขาอยู่ในโลกดุนยาเขาจะต้องมีความ จะต้องรักษาซึ่งชีวิตของตัวเองดังนั้น บางคนเนี่ย มีฐานะมีตำแหน่งสามารถที่จะใช้สื่อกลางเพื่อที่จะให้ผู้คนนั้นได้รับประโยชน์กันทั่วหน้า ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ากอละตะอาลามันยัชฟะชะฟาอะตันฮะซะนะตันยะกุลละฮูนะซีบุมมินฮาใครก็ตามที่ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยกับการช่วยเหลืออันเป็นความดีงามอย่างหนึ่ง เขาก็จะได้รับ ส่วนแบ่งจากความดีงามเหล่านั้น วะมันยัชฟะชะฟาอะตันซัยยิอะตันยะกุลละฮูกิฟลุมมินฮาและใครก็ตามที่ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยกับ การช่วยเหลือในสิ่งที่ไม่ดี เขาก็จะได้รับ ส่วนแบ่งจากความชั่วเหล่านั้น อยู่ในซูเราะตุนนิซาองค์การที่ 85ดังนั้นคำว่าชะฟาอะห์หมายถึงอัตตะวัสสุตฟีฮาวาอิจินนาสอัลลตียะฮตาจูนฟีกฎออิฮาอินดะมันฮิยะอินดะฮูฮาซามินันมะรูฟ ท่านเชคซอเลห์ท่านได้กล่าวว่าคำว่าชะฟาอะห์ก็คือการเป็นสื่อกลาง หรือการช่วยเหลือแก่ผู้อื่น ในสิ่งที่มนุษย์นั้นมีความต้องการในชีวิตของตัวเองต้องการที่จะ พึ่งในสิ่งเหล่านั้น ดำรงชีพในสิ่งเหล่านั้นต้องการที่จะ ดำรงชีพในการมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยาใครก็ตามที่ช่วยเหลือบุคคลที่ มีความยากจนมีความขัดสนในสิ่งเหล่านี้ถือเป็นความดีงาม วะมินอะซอมินมะรูฟอัน และสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นความดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะเนื่องจากว่าได้ประโยชน์กันทั่วหน้า ได้ประโยชน์กันทั่วหน้าหรือคนที่เป็นนักการเมืองคนที่มีอำนาจหน้าที่ เขาขอโครงการเพื่อที่จะตัดถนนเพื่อที่จะสร้างทางสิ่งเหล่านี้มันคือความดีที่เป็นความดีมันไหลรินอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือ ความดีที่มันไหลรินอยู่ตลอดเวลาใครก็ตามที่ใช้ประโยชน์เหล่านี้ความดีเหล่านี้มันยิ่งทวีคูณมันยิ่งเยอะ ฟันกะลามุตัยยิบดังนั้น การพูดดีต่อผู้อื่นถือเป็นความดีงาม การพูดดีการสนทนากับพี่น้องของท่านด้วยกับคำพูดที่ดีงามสิ่งเหล่านี้คือความดีงาม หรือการให้สลามอิซาซัลลัมตะอะลัยฮิฮาซามินันมะรูฟ เหมือนกับการที่เรานั้นให้สลามแก่ผู้อื่นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เป็นความดีงาม ดังนั้นบทสรุป ของความดีนั่นก็คือผลานิสงส์ ผลตอบแทนที่ได้จากความดีนะครับวะกะซาลิกะมินันมะรูฟ และอีกหลายความดีงามเช่นตอลากอตุนวะชีวะตะบัสซุมุกะฟีวะชฮิอะคีกะ ท่านได้กล่าว โดยหยิบยกหลักฐานจากท่านนบีว่าการทำหน้าเบิกบาน การยิ้มแย้มให้แก่พี่น้องของท่านสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ง่ายดายและเป็นผลานิสงส์เป็นความดีงามเป็นซอดาเกาะห์เป็นการบริจาค ถือเป็นการบริจาคทานเหมือนกันลิอันนะกุลละมายะซุรุอาคากันมุสลิมฟะอินนะฮูมะรูฟ ท่านได้ให้ความหมายคำว่าการอันมะรูฟการบริจาคการทำความดี ทุกสิ่ง ที่พี่น้องของท่านนั้น เกิดความดีอกดีใจเกิดความเบิกบานสิ่งเหล่านี้คือความดีงามวะลากานะชัยอันยะซีรอนถึงแม้ว่าสิ่งนั้นที่ท่านเสียสละไปมันเป็นสิ่งที่เล็กน้อยก็ตามวะลากินยะตะรัตตะบุอะลัยฮิค็อยรุนกะซีรุน แต่มันมีผลตามมา มีผลดีที่มากมายในการกระทำความดีเหล่านั้นดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านผู้ปกครองเด็กกำพร้าตลอดจน บุคคลทั่วไปที่ฟังคลิปของผม เรามาสะกิดกันเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะสร้างความดีงามให้เกิดบนหน้าพื้นแผ่นดินเพื่อที่จะ ให้ความดีงามเหล่านี้ถึงแม้ว่าไม่ต้องใช้ความทะเยอทะยานบางอย่างเนี่ยพี่น้อง เราไม่ต้องใช้ทรัพย์สินไม่ต้องใช้ความทะเยอทะยานการเบิกบานการยิ้มแย้ม การช่วยเหลือซึ่งกันและกันการถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันในสังคมมุสลิม บางอย่างไม่ต้องเสียสละเยอะ แค่ใช้คำพูดที่สวยงาม แค่มีความเบิกบานมีใจรัก พูดจริงต่อพี่น้องสิ่งเหล่านี้มันคือผลานิสงส์คำว่าซอดากอฮ์บรรดานักวิชาการ ใน บรรดานักวิชาการในหะดีษนี่เขาบอกว่าซอดากอฮ์ก็คือซาวาบุนก็คือผลานิสงส์ ผลที่มาจากความดีงามนั่นก็คือการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ขอฝากเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของการส่งเสริมให้กระทำความดีก็อินชาอัลลอฮ์ค่อยต่อในตอนที่24ก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์